สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมาเล่นแบบ Jailbreak การแหกคุก จะไปเริ่มกันเลย ก่อนไปเริ่มต้องลองเสียง ทุกคนไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินดิไม่ได้ยินเสียง เอาจริงผมเล่นนี้บ่อยปกติไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันจะมีตรงนี้เว้ย อยู่ตรงเนี้ยแล้วปกติผมชอบผมชอบกระโดดแล้วก็ตาย เฮ้ย เพื่อนผมนอนทุบเลยเพื่อนเพื่อนทุบเลยเอาเลย ไปไงเนี่ยเอา มีไฟเอ้ยเอ้ยอย่าไปเรา ไม่ อ่าเพื่อน ทำไมนะทีนี้ เราสาเราสาช่วยปล่อยนายเลยนะเว้ย อู้อู้ไปแล้ว อ่าโอ้ยโอ้ตำรวจโอ้เตอตำรวจเงี้ยตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย เอ๊ะ โอ้ตำรวจอะทุกคนตำรวจดิเขาใจร้ายมาก ได้ดิ ได้ดิ โอ้เพื่อนดูเขาจะย้ายดิพวกมัวงี้ อืม อยู่ในคุกไม่มีเพื่อนเลยแต่เวลาไปละ ปกติมันจะไม่ใช่อย่างนี้เออ ปกติฮ่องกงมันจะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ฮ่องกงดิ ฮ่องกงนั่นมันประเทศละ มันปกติคุกจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะแบบเล็กๆแบบ แบบให้เราเดินได้แบบออกแป๊บเดียวเองอ่ะ อันนี้คือใหญ่มากแล้ว หาทางออกยากมากด้วย แล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อทางนี้จำได้เป็นโรงอาหารแล้วก็จะมีค่าหัวขวดตรงนี้ อ่า เฮ้ยจำได้ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ที่สหรัฐเอ้สหรัฐอเมริกานี่ ไออันนี้ผมจำได้ปกติจะไม่มีตรงนี้มันจะมีระเบิดให้ระเบิดปุ้มออกไป ทำไมรอบนี้ไม่มีไม่เห็นนกเลย เฮ้ยนี่ปกติท่อระบายน้ำมันจะไม่ใช่วงกลมแบบนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ลงได้ โอ้โห ปรับอัปเดตใหม่เล่นก็เล่นยากขึ้นด้วยจะออกไปง่ายไหมเนี่ย เอาแล้วอันไหนทางอันไหนทาง เออเพื่อนมึงลงมาเนี่ย ไหนโอ้โหโอ้โอ้โอ้ชิบเออ ไม่เป็นไร เอ้ยปกติทุกคนปกติคานจะไม่ใช่อย่างนี้มันแบบคานนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ใช่ลองไปดู คลิปคนอื่นได้พี่กัญชา ฮึบชึบอืมฮึบอือหือ หัวแตก โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบเร็วเกือบเร็วเกือบเหี้ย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 วตามเพื่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนอาจจะมารอด เฮ้ยอ้าว มีบันไดด้วยอ่ะปีนปีนเลยปีนปีน ปีนเลยปีนเลย เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้ว เราออกมาแล้วท่านผู้ชม ออกมาเสกรถสิครับรออะไร เสกตรงนี้ไม่ได้หรือไงเนี่ยเสกสิ ไป ห่วย ทุกคนดูเกมคุณหอหออะไร ยิ้มเติมสระอีไปนี่มันกลายเป็น ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวช่องโดนแบนโดนแบนขึ้นมานี่ยุ่งเลยยุ่งเลยนะยุ่งเลย ยุ่งเลยยุ่งเลย ไปแล้วเว้ยมันแหมมันมันมันแหม แหมแหม มันแหมถ้าเกิดชื่อทุกถ้าเกิดชื่ออันนี้ชื่อผม เอส เค อะไรเนี่ยถ้าเกิดคุณใครว่าชื่อเหมือนไก่ตันใช่ไหมเขาบอกเลยใช่ซื้อไก่ตันมา แต่ไม่ใช่ของแบบนี้เป็นแบบมนุษย์ เพื่อนเพื่อนมาขี่เจ็ตสกีด้วยอยากขี่ อันนี้ของเจ้าเจ้าสมองที่ผมทำได้ เพื่อนมึงชนฉันทำไมเนี่ย โอ้ตำรวจเพื่อนตำรวจนี่มันตำรวจโอ้ตำรวจตำเยอยากเจอตำเยเออไม่ใช่ตำเย มันตำเยชัดๆเออ เอามืดแล้ว ไอ้มืดหรือฝนตก แบบนี้จะมีรถไฟเลย จำได้ ผมเล่นเกมเมื่อก่อนนะเนี่ย ไม่ไม่เข้าไม่ได้ ปกติมันจะเข้าได้อ๋อไม่มี อัปเดตใหม่ลืมไป มันแม่มีทางไฟมันแม่มัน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  เป็นไง ก็อยากได้รถคันนี้สีเหลือง บับเบิ้ลบีเออใช่อย่างนั้นแหละ โอ้รถคันนี้อย่างแพง อะไรอ่ะบาย โอ้ต้องซื้อปืนเหรอ เปลี่ยนชุดได้ไหม ชุดโคตรโป๊เลย เออแต่ในคุกชุดนี้เป็นอย่างนี้นะนี่ มาเอาคันนี้แหละ เร็วสุด ใครบอกมาวะ <laughs> ปึ๊บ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 เออ ไปเลยเปิดเลยค่ะมันแหวน เออ โอ้ เฮ้ยผมจำได้มีอยู่ที่หนึ่ง บนได้ให้เด็กคน อุ้ยตำ เพื่อนนี่มันตำนี่มันตำเยเพื่อนลาก่อน นายแกก็ต้องเป็นตำแยให้พวกนี้ ฉันไม่รู้ฉันไม่เกี่ยว ฉันจะต้องพวกตำแยกับพวกนี้เอ้ย เอ้ย เอบเอบเอบขโมยเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมเนี่ย ขโมย เมื่อก่อนมันจะไม่มี เอสอย่างนี้ชึบ โอ้ตำแยโอ้ตำแยตำแย ทำทำทำแย ตำเยเพื่อนตำเยโอ้ไม่ทุกคนผมจะโดนตำเยโอ้ตำเยช่วยผมด้วยผมจะโดนตำเยตำเยออกไปออกไปจากตัวฉันโอ้ออกไปจากตัวฉันออกไปจากตัวฉัน อ้าช่วยด้วยสวยไฟแน่ แม่จ๋าแม่ซินิโอซินิโอโอ้โอ้พลังซินิโอเออ ผู้เสียชีวิตแต่ผู้เสียชีวิตที่ดี ที่ไหนนะเนี่ย ฮะที่ไหน เฮ้ยที่คุ้น ที่คุ้นๆเหมือนเคยมาแต่ก็ไม่เคยมา ดูมันแบบนี่ไงจำได้แล้วเคยมาเป็นแลมโบกินี่มันมีแลมโบกินี่ขาย อ๋อขอขอปืนก่อน เสกรถรถรถ เสกที่นี่ไม่ได้ทางออกตรงโอ้โหตรงนี้ทำไมมันยาวขึ้น ปกติมันสั้นนี่หว่า ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอตำแยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเมื่อกี้พวกเราเจอตำแย ตำรวยตำรวยตำรวย ตำรวยตำรวย มันยาวจังแท้ ลงในทางออกทำไมปกติสั้นกว่านี้ใช่หรอวะทางออก ไอ้บอกมันใช่ทางออก เออวิ่ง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 ดูวิ่งจะซิกแพคแล้วเนี่ย มีซิกแพคละชิบอืมอย่างเท่ วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไป วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไป รถ ไปเลย มันไม่ ทุกคนจำไว้ ไอ้ตำรวจนั้นได้ไหม ตำรวจที่ผมไปปล้นแล้วโดนจับโอ้นี่ไงไม่น่าพูดเลยพูดแล้วเขาเจอเลยโอ้ไม่น่าพูดเลยมีทางลัดดี มีทางน้ำไม่แหละ รถบ้าอะไรก็ไม่รู้ขี่ทางน้ำไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 มีเวลาจมด้วยโอ้ โอ้โอ้นี่นี่เอง ปึ๊บ ขึ้นมาได้ เฮ้ยแบงค์ถูกเฮ้ยแบงค์กำลังปล้นเอ้ยจึ๊บ ไปสิฟ้า ไปไม่ได้ ติด ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว แต่ไปเท่าไหร่นะที่ได้รอบเดียวโอ้เกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้ มีทุกคนคอนยัดนะผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้ปกติที่นี่มันไม่มีชายหาดนี่หว่า แหมก่อนที่จะพูดเรื่องนั้นขโมยดีกว่า ขโมยแป๊บ คนจะรู้ไหมล่ะเนี่ย เฮ้ยเปิดได้ เปิดได้อย่างนี้ปล้น เอ ที เอ็ม อยากปล้น ปล้นได้ไหม อ่ะสับปะรด ปล้นอยากปล้นว่ะอยากปล้นปล้นไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยปล้นหน่อย เป็นคีย์การ์ดด้วย โอ้ ไม่แฟร์ เฮ้ยจำได้ตรงนั้นเฮ้ยนี่ไงทางนี้ไงที่เรา ดูในพวกตำแยนั่นกัดกระตุยเย่ ไอ้พวกตำแยเออ ดูพวกเขาสิ เฮลิคอปเตอร์ไม่มีไปชึบ ไปท่าสวยมาก ปกติจะไม่มีใครมาตรงนี้ยกเว้นผม ผมชอบมาดูมาชอบส่องตำรวจ พอเห็นตำรวจมาปุ๊บ ผมวิ่งหนีเลยปุ๊บ มาแล้ว ปุ๊บ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากระโดดไม่ได้โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ว้าวว้าวเฮลิคอปเตอร์โอ้ไปแล้วว้าวการจีการจีการจีเฮ้ยการจี เฮ้ยเขาบอกจำได้เขาบอกให้กดค้าง แล้วถึงจะทำได้ จะได้แล้ว ปึ้ง ได้แล้ว เย้เฮ้เย้เฮ้พวกแกเลยฉันจับเลย เออต่อไปเราไปที่ไหนดี เราจะไปที่ไหนดีเฮ้ยปล่อยระเบิดได้ด้วย เป็นไงปล่อยระเบิดได้ด้วย อยากเป็นตำรวจที่นี่ว่ะเฮ้ยอย่าไปช่วยผู้คนอย่าไปช่วยผู้คน เฮ้ยจำได้ร้านโดนัทร้านโดนัทใจนี่วนได้ มันจะมีปีกอะไรไม่รู้ด้วย เฮ้ย Cybertruck เฮ้ย Cybertruck อยากฆ่าเอยอยากได้ไม่ใช่อยากฆ่า เอ้ยเพื่อนขอขอขอก่อนขอก่อน ขอก่อนขอก่อนขอก่อนขอ ขอขอขอโอ้กดค้างกดค้างเลยกดค้างเลยพนมมือเลยเพื่อนพนมมือครับผม ปึ๊บ แล้วไงต่อ อ่ะได้โดนัท โอ้จบเลย ไปดีกว่า จบเลยจบเลย ผมบอกจบเลย มีการหันลมด้วยปกติไม่มี ปล่อยเชือกแป๊บ ให้ โจรที่เหลือขึ้นมาได้ สรุปสรุปโจรเอ้ยไม่ใช่ตำรวจสรุป สรุปตำรวจไม่ยิง โอ้นั่นไงตำรวจ นอนตำแย ไม่ขึ้นมาฟ้า ขึ้นมาสิ พวกเก เอ้ยมันเอ้ยมันมันติดนี่หว่า เอ้ยเพื่อนเร็วๆไปไปแล้ว เอ้ยไปไปเพื่อน เอ้ยไปเร็วเอ้ยเพื่อนเร็วๆก่อนที่ตำแยมันจะมานั่นไงเพื่อนมันมันอยู่นั่นเพื่อนมึงมึงขึ้นมาก่อน มึงขึ้นมาก่อนเพื่อน อ่าได้ ไปละ ไปเจ้า มันมีที่อื่นที่ปล้นได้ไหมเนี่ยปล้น ดูท่าจะมี แต่ปล้นไม่ได้ เพราะขี้เกียจปล้นเกินปุยมุ้ย เฮ้ยตรงนี้มันมีชายหาดด้วยไม่ปกติไม่มี เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยแกทำไรอ่ะอู้บุแก อู้บุเกอู้อู้ตำเยปล่อยปล่อยระเบิดปล่อยละปล่อยปล่อยปล่อยผมปล่อยปล่อยฉันจะไม่ทำแล้วจ้าฉันจะไม่ทำแล้วฉันจะไม่ตำเยโอ้ปล่อยปล่อยโอ้โอ้เสียเออ โอเค คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับตอนนี้ บายบาย เออ บายบายทุกคน บายบาย